ครับผมครับสวัสดีครับผมนะครับพี่น้องปังไปสุขุสุขคนครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่สุขุสุขคนครับพี่น้อง พบผมกับพระอาทิตย์ครับพี่น้องครับกับบรรยากาศตอนแรงๆได้พี่น้องเด้อนะครับผมนะครับ ในการทำมาหากินนะครับการหว่านแหครับพี่น้องครับผมครับเสี้ยนแหนะครับหลายๆค่ายหลายๆสำนักครับพี่น้องมาตุ่มมาร่วมกันอยู่นี่ครับพี่น้องมองนี่ท่าเครื่องครับ สิมันประมาณกับมาล้อรุ่นกันเบิ้งได้อพี่น้องเด้อนะครับ รอแรงๆครับพี่น้องนะครับผมมาฮอดกะ ค่ำนั่นละนะครับค่ำละเติบแล้วนะครับ มาทำงานกับฝ้าวจำมาถ่ายคลิปครับแต่ว่าเห็นแหกับสิบ่เท่าใดดอกครับก็คือสะดุ้งพี่น้อง สะดุ้งก็เป็นบางแหครับพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งเสี้ยนแหนะครับนี่ก็สิเป็นท่าตึกได้อพี่น้องเด้อนะครับอู้นะครับ เอาพอได้อยู่ได้พี่น้องบาทละ2ละ3นะครับ นี่ครับ เอาพอได้อยู่ครับพอได้อยู่นะครับ บาทละ2ละ3ตัวปลามันตัวใหญ่ๆได้พี่น้องนะครับ อู้บ่แม่นปลากระแยงปลากดจ้อยบ่ครับนี่ ถือแต่ปลากดครับพี่น้องนะครับ ป้าโอ้ยเหยียบด้วยเหยียบนี่ปวดแท้ๆได้นี่ เอา ถือว่าพอได้ ปลดอยู่ครับนี่นะครับ เขาบ่ครับ มีหลายท่าพนิท่าไว้หลายท่าครับนะครับ แต่ว่าปลาขาวขึ้นมาแล้วนะพี่น้องเลย เขาบ่ อู้นี่ครับผมกับบาทละ2ละ3พี่น้อง บาทละ3ละ4อยู่พี่น้องเอ้ยนะครับ แต่สิเป็นปลากระแยงนี่พี่น้องโอ้ปลากดนี่พี่น้องนะครับ มื้อนี้มีแต่ปลากดขึ้นนี่พี่น้องนะครับ ปลาขาวน้ำแน่อยู่ปลากดน้ำแน่ นี่ครับผมถือบาทละ4ละหาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พอได้ปิ้งอยู่ครับผมนี่ให้ผู้ใด ว่าพอถือกับพอถืออยู่ครับผมนะครับก็ถือบาทละซ้ำนี่แหละนะครับผม กับทีมแหนะครับผม อ่ะ ปุ่นครับผม โอ้ พี่น้อง บ่แม่นของคอยเด้ครับผู้นี้ผู้แหหมานก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องครับผม เอาจังหวะนี้ก็พอได้ตักพอได้เก็บอยู่ดอกแหพุ่นนะครับครับผลงานของแหนะครับ เพิ่นมาช่วง บ่ายๆนะครับผมนะครับ กับพอได้กันอยู่ครับผมนะครับเอ้ยพุ่นนะครับผู้หมานนะครับผม ทีมแหเด้อครับเด้อนะครับ กับพอได้อยู่ครับผม ถือว่าครับจังหวะนี้แหนี่เป็นยังไงครับผม <laughs> ครับ พวนพี่น้อง2 3ตัวงามๆสุดยอดครับพี่น้องครับผมอ้าวมันครับผม เอา5 4 3 2 1ไปครับ สวดพี่น้องเอ้ยครับ ฮะ ที่เป็นจังไดรุ่นกันไปครับเฮ้นี่หมานอยู่ที่พี่น้องนะครับผมเบิ่งตามที่คุณครับขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมากลางแหแล้ว ขึ้นมากลางแหแล้ว เฮ้ยอู้แหนี่มันอีหลีพี่น้องนะครับสุดยอดอีหลีครับนี่ แหพื้นนี่นะครับอ้าว ตึกบ่ได้ก็ถือบ่นั้นนะครับผม อู้เบิ่งแหนั่นครับพี่น้องแหที่เอาขึ้นมาแล้วไหมครับนะครับ เบิ่งครับมีแต่ป่าตัวงามๆเลยครับป่านะครับป่าเขื่อนอุบลรัตน์นี่ครับ นี่ครับคือบรรยากาศหาอยู่หากินตึกแหได้พี่น้องเด้อครับอยู่ ท่าเครื่องสวดพี่น้อง นะครับ นะครับผมก็ ลุ้นกันไปยาวๆครับพี่น้องกับการหาอยู่หากินนะครับผม นี่ครับบัตรละ2ละ3พี่น้องกับพ่องามๆนะครับป่ากับพ่อได้เก็บอยู่ดอกครับ นะครับ แต่ว่าพ่อได้เก็บอยู่ดอกนะครับผม นะครับตัวปลาแต่ว่าตัวงามมันปลากระเงี้ยงปรากฏจอดพ่อพี่น้อง โอ้ปรากฏพี่น้องไม่ต้องปรากฏนะครับ ปลาตัวพี่น้อง เอาสุดยอดพี่น้องเอา
ยูทูบก็จะเบ้าดูหลาย
เออ สวดสุดยอดครับผม เอามารุ่นเฮียนี่ครับ5 4 3 2 1สวด ครับผมรุ่นจังหวะนี้ได้พี่น้องเด้อ
ถ้าลงยูทูบก็จะเบ้าดูหลายพวกภาคนะ
นี่ครับ ครับ
มันเสียรู้อรรถรสในการเบื้องดูว่า
แมนแมน อ่ะรุ่นกันไป
ภาคแดง
รุ่นกันไปรุ่นกันไปพี่น้อง เอาผมจังหวะเฮียนี่พี่น้องเฮียนี่เป็นไงครับผม เฮียนี่ถือดีได้พี่น้องนะครับนี่นะครับ พวกครับบาดบ่ถือกับสิประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ครับตัวปลาถ้าตัวงามๆครับ นะครับ หาเบิ่งเฮียนี่พี่น้อง กำลังห้าวกำลังห้าว
ผู้เฒ่าจังไหนมามันแท้ ตอนนั้นอยู่นี่
อู้ปลาบ่นั่นอยู่ใต้เนี่ย โอ้ สิมันเขาเจ้ามันของวะฮะ ของแหว่าเขาเจ้ามุดเอาโอ้มันของครับห่องแหของ อู้ฟ้าเหลี่ยมพี่น้อง ฟ้าเหลี่ยม เอา ครับผม เข้าที่ เตรียมตัว ไปสวดพี่น้องเอาตึกลงบ่ไก่พี่น้องมันเป็นท่าเนี่ยแคบๆครับบ่นั่นนะครับเป็นน้ำลึกหน่อยๆนะครับ ตึกไปควมมันกับปลาสิออกครับให้กาว่าตึกลงพ่อล่องน้ำได้ไหมครับพี่น้อง ครับตึกลงหลายกับว่า ต้องหาแหหน่อยมาครับนี่พี่น้อง แหน้อยๆแหห่างๆแล้วก็แหดังหนัก ครับผมบรรยากาศได้พี่น้องเด้อครับยามแลงๆครับผม ครับ การหาอยู่หากินครับพี่น้องนะครับ คุณครับอู้ฟ้าเหลี่ยมพี่น้องเอ้ยผมสิได้เก็บแล้วล่ะพี่น้อง หารุ่นแหนี่กันเจ้าน้อยกันครับผมนะครับ ลมวีวีมาแล้วฝนก็ลิ่นปล่อยๆมาเจ้าน้อยครับ ฮะ มีจะจังหวะสองจังหวะ ปลาก็เริ่มงดแล้วล่ะพี่น้องเอาถือประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ฝนมาแล้วฟ้าเหลี่ยมนะครับพี่น้อง นะครับฝนตกทั้งคนเลยล่ะฝนคือมาแล้วคนนะครับ ฝนลิ่นปล่อยๆแล้วครับอ่ะชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง นะครับผมกด Subscribe ครับติดตาม ช่องไทยอีสานไว้เนี่ยครับผมนะครับ ช่องน้อยๆครับพี่น้องนะครับผมนะครับหากันไปด่วนๆเบิ่งกันไปดูแลกันไปนะครับผม สำหรับผมบ่าวอาทิตย์อำลามาจากไปแล้วสวัสดีครับผม